นะคะ ถ้าวรุตาซื้อในห้างอุ๊ยบาดเจ็บเลือดไหลเลย วันนี้มาซื้อของเลือดไหลเลยค่ะ วรุตาเจอ3 บาทมุมนี้รีบเก็บก่อนค่ะนี่ค่ะ3 บาท สวัสดีค่ะเจอกับวารุตายามเช้าวันนี้จะไปซื้อของที่ตลาดนัดบังเอิญเห็นขวดก็เลยแวะเอาขวดก่อนค่ะไปค่ะคุณทุกคน ไป ตลาดนัดกันวันนี้ไม่รู้ว่าตลาดจะเป็นอย่างไรและระหว่างทางที่เราไปตลาดนัดวารุตาจะเจอขวด สักเท่าไหร่ยังไงก็ไปลุ้นด้วยกันไปกันเลยค่ะอย่าลืมเอาถุงไปด้วยนะคะไปกันเลย
Organisation WWF. Eine deutliche Mehrheit der Länder habe sich für bindende Vorgaben eingesetzt. Die meisten EU fördern.
วันนี้มีแดดนะคะเขาบอกว่าอุณหภูมิวันนี้จะอยู่ที่ประมาณ20 องศาแต่ตอนนี้ยังเช้าอยู่นะคะอากาศก็ค่อนข้างที่จะยังหนาวอยู่เหมือนเดิมค่ะ สามีไปแล้วค่ะไปเก็บขวดตอนนี้วารุตาก็ถึงตลาดนัดแล้วค่ะไปกันค่ะ ร้านนี้ไม่มาหรือเขามาสายไม่ทราบค่ะ ส่วนร้านมุมนูนก็ เรียบร้อยแล้วนะคะไปกันค่ะ วันนี้มีแดดเหมือนเดิมไปลุยกันเลยค่ะ ร้านดอกไม้ ร้านนู้น อุ้ยดูนี่ร้านเสื้อของคนอินเดีย วันนี้มะเขือเทศมีดอกไม้เต็มเลยค่ะ ร้านลุงคนนี้แกมาแล้วค่ะที่ขาย ดอกไม้ขายต้นผลไม้ ไปค่ะร้านอาหารเช้าของวารุตามีอะไรบ้างอุ้ยวารุตาเห็นชุดเด็กนี่น่ารักมากเลยค่ะนี่ค่ะ ไปค่ะ เอารถวางไว้มุมนี้แล้วก็เอานี่ค่ะ มะเขือเทศนี่ก็กิโลละ1 ยูโรเดี๋ยววารุตาเอาไปสักหน่อยค่ะมะเขือเทศวารุตาได้แล้วค่ะนี่คืออะไรเอ่ยอ๋อขนม ส่วนใหญ่มุมนี้จะเป็นมุมขนมนะคะ ถ้าเป็นขนมส่วนใหญ่วารุตาไม่ค่อยจะซื้อนี่คืออะไรคะเนี่ย อ๋อ ขนมปังค่ะ ขนมปังไม่รู้ว่าเขาขายอันเท่าไหร่ป้ายเขายังไม่ติดเลยค่ะมุมนี้เขาก็ยังไม่ได้เอาของมาติดตั้งเลยค่ะ ก็ต้องรอค่ะส่วนใหญ่เขาจะเอาพวกอาหารเช้ามาก่อนกันค่ะมุมนี้2เอาชีส2อัน1.50 ยูโรมุมนี้ค่ะ อันนี้ชีส MR เอดันเมอร์นะคะเป็นที่อยู่ใน ก็หั่นไว้เรียบร้อยแล้วค่ะวารุตาเอาไปค่ะ2อัน1.50 ยูโรค่ะ อันนี้นะคะเป็นบราดแม็กอันละ1ยูโรค่ะเดี๋ยววารุตาเอาไปด้วยค่ะเอาจะได้เอาไปย่างค่ะส่วนตัวนี้เป็นเคอรี่คิง2อัน1.50 ยูโรอันนี้อันละ1ยูโรค่ะ ส่วนตัวนี้เป็นชีสแข็งนะคะ อันละ 1 ยูโรวรุตาให้ดูอุ้ยน่าสนใจ อันละ 1 ยูโร เดี๋ยวซื้อไปให้แฟนสักหน่อยค่ะ ส่วนตัวนี้เป็นชีส ไม่ใช่ค่ะ เป็นมันฝรั่งที่เขาบดเราก็มาชุบแป้ง แล้วก็เดี๋ยวเราก็ไปอบเองอันละ 1 ยูโรค่ะ ส่วนตัวนี้ เป็นชีสที่เขาไว้สำหรับย่างนะคะ 2 อัน 1 ยูโร 50ค่ะ เดี๋ยวรุตาจะเอาไปสักหน่อยค่ะ ส่วนตัวนี้เป็นชีสนะคะที่ เขาเรียกว่าชุบแป้งทอด 2 อัน 1 ยูโร 50 ลูกสาวก็ชอบแฟนก็ชอบวรุตาซื้อไปสักหน่อยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ เป็นปูอัดค่ะ 2 อัน 1 ยูโร 50 นี่ค่ะปูอัด เดี๋ยวรุตาซื้อไปสักหน่อยค่ะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นชีสที่วรุตาเคยให้ดูนะคะ อันนี้ก็ 2 อัน 1 ยูโร 50 ราคาเท่ากับเมื่อสัปดาห์ก่อนค่ะ ส่วนโยเกิร์ตนี้นะคะ เขาเรียกว่าโยเกิร์ต mit der Ecke 4 อัน 1 ยูโรค่ะ ทั้งอันนะคะ อันนี้ 12 อันก็ราคาที่ 2 ยูโร 50 ค่ะ วรุตาขอจัดไปหน่อยค่ะ เดี๋ยวจะเอาไปให้แม่ย่าด้วยค่ะ ที่เมลตัวนี้นะคะ อันละ 1 ยูโรค่ะ นี่ก็ปูอัดค่ะ 2 อัน 1 ยูโร เดี๋ยววรุตาเอาอันนี้ดีกว่าค่ะ หมูยอต่างแดนค่ะ อันละ 2 ยูโร วรุตาไม่ซื้อค่ะ อันนี้เป็นพุดดิ้งนะคะ พุดดิ้งใส่ครีม อันละ 1 ยูโรนี่ค่ะ 1 ยูโร ส่วนตัวนี้ก็เป็นไอซ์คาเฟ่นะคะ อันละ 50 เซนต์ 5 อัน 2 ยูโรค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชีสนะคะ เขาบอกว่าจากธรรมชาติเลยนะคะคำว่า Bio แล้วก็ Natur อันนี้อันละ 1 ยูโรค่ะ ส่วนตัวนี้ อันละ 2 ยูโร ไปเรื่อยๆ ดูกันเรื่อยๆบอมเบย์วันก่อนนะคะ อันละ 1 ยูโร อันนี้อันละ 1 ยูโร 50 ค่ะ Actimel อย่างใหญ่เลยนะคะ อันละ 2 ยูโร 50 ค่ะ ส่วนตัวนี้โยเกิร์ตเหมือนกันกระปุกละ 1 ยูโรแบบนี้ค่ะ ชีสตัวนี้นะคะเขาทำเป็นรูปหัวใจ อ๋อว่าทำไมแพงกว่าวันก่อน วันก่อนมันแค่เป็นวงกลมตัดเอง อันนี้เป็นแบบรูปหัวใจน่ารักค่ะ น่ารักมาก ส่วน Actimel ตัวนี้นะคะ 2 ยูโร 50 ก็อย่างใหญ่เลยค่ะ ขนาด XXL นะคะ ส่วนตัวนี้ 3 อัน 1 ยูโรก็จะเป็นพวกเบคอนต่างๆนะคะ เดี๋ยววรุตาขอซื้อสักหน่อยค่ะ อันนี้ 2 อัน 1 ยูโรวรุตาซื้อไปอีกแล้วค่ะ ชอบค่ะวรุตาเอาอันนี้มาขนมปังนะคะ 2 อัน 1 ยูโร ส่วนอันนี้ 3 อัน 1 ยูโรค่ะ ของวรุตาวันนี้ได้เต็มเลยค่ะ เต็ม 2 ถุงเลยค่ะวันนี้ ไปกันค่ะ เดินกันต่อ ร้านนี้เป็นร้านขายรองเท้า มีรถเด็กน่ารักจังเลยค่ะ ใครที่มีลูกก็สามารถซื้อไปได้เลยนะคะ ร้านขายผักร้านใหม่นู้นเขาก็มีลูกค้าด้วยนะคะ นี่ค่ะร้านนี้ วันนี้บรรยากาศดี มีแดด สดชื่นมากๆเลยค่ะ แต่ยังไงก็ยังหนาวอยู่นะคะ ยังไงก็ต้องใส่เสื้อกันหนาวค่ะ ร้านฝั่งทางด้านขวามือเป็นร้านขายปลานะคะ ร้านนี้ขายเสื้อผ้าตัวละ 1 ยูโร เดี๋ยววรุตาขอดูแป๊บหนึ่งนะคะ มีอะไรบ้าง ตัวนี้สีสวยจังค่ะ แถวรุตา ไม่เอาค่ะ ไม่มั่นใจ ถ้าตัวไหนไม่มั่นใจเราก็ไม่เอาเสื้อผ้าก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ จะเลือกเอาสีไหนขนาดไหนสำคัญว่าเราต้องใส่ได้นะคะ ไปเดินกันต่อเลย เมื่อกี้ร้านขายเสื้อผ้ามุมนู้น วรุตา ไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ ไม่ได้เจอของที่โดนใจค่ะ ไปค่ะ ร้านมุมเมื่อกี้ที่เราเดินดูนะคะ คือ จะเปลี่ยนร้านทุกวันเลยค่ะ วันก่อนเป็นร้านขายของจีน วันนี้ก็เป็นร้านขาย ของอย่างอื่นคือเปลี่ยนทุกสัปดาห์เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูร้านขายผักขาประจำเรามุมนู้น เดี๋ยววรุตาเขาจะซื้อแตงโมไปด้วยค่ะวันนี้ ไม่รู้ว่าวันนี้แตงโมลูกเท่าไหร่ โอ้ยร้านนี้ลูกแตงโมอย่างใหญ่เลยค่ะ โอ้โหไปดูร้านนู้น มีอะไรให้เราบ้าง โอ้แตงโม ลูกละ เท่านี้โอ้โหอย่างใหญ่ดูมือวรุตานี่ อย่างใหญ่มาก นกไอ้มานกไอ้มาว้าวซุปเปอร์วันนี้คนขายเล่นมายาคนขายส้มกิโลละ1ยูโร30เดินกันต่อเลยค่ะ เมื่อกี้วรุตาจะซื้อแตงโมแกบอกว่ากิโลละ90 เซนจะซื้อก็ให้แกชั่งดูก็ได้ อยู่ที่ประมาณ7ยูโรก็ค่อนข้างแพง เดี๋ยวเราไปดูที่ราคามัน ถูกกว่านี้เดินก่อนค่ะ ช่วงแรกขอเดินดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง นี่ก็เป็น ร้านขาประจำวรุตาอีกร้านนึง อันนี้มะเขือเทศ 50 เซนต์อันนี้ 1 ยูโร อันนี้เขาก็ขายเป็นลูกอย่างนี้ด้วยนะคะ ขอดู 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 ขอดูดู รุตาจะซื้อองุ่นไปสักหน่อยค่ะโอ้ยคนขายวันนี้รีบขายรีบซื้อ รีบมายัดใส่ถุงให้วารุตาเลยค่ะ นี่ค่ะองุ่น 1 ยูโรค่ะ ไปค่ะ เดินกันต่อวันนี้ข้าวของก็เริ่มแพงขึ้น เดี๋ยวเราไปดูอาหารเช้าให้แฟนกันก่อนค่ะ เดี๋ยวค่อยกลับมาซื้อแตงกวาค่อยกลับมาซื้อผัก ร้านนี้แกก็ขายไม่แพงนะคะ สตรอเบอรี่แพ็คละ 1 ยูโร อะโวคาโด ลูกละ 99 เซนต์ตอนนี้วรุตาไม่ได้กินอะโวคาโดเลยค่ะ อะโวคาโดค่อนข้างแพงแล้วก็หายากด้วยค่ะ มุมนี้ก็เป็นมุมทำขายอุปกรณ์มือถือนะคะ ร้านนี้เขาขายของจิปาถะค่ะ ร้านนี้กำลังมาติดตั้งแน่นอนข้าวของเนี่ยเทออกมาแล้วค่ะ เป็นรองเท้าเด็ก ร้านนี้ก็กำลังจัดตั้งอยู่เหมือนกัน ร้านตรงหน้านั่นคือร้านขายดอกไม้ สวยมาก ช่วงในเวลาแบบนี้ดอกไม้คือการมีชีวิตชีวาค่ะ อุ้ยร้านนี้ทำไมคนน้อยจัง เดี๋ยววรุตาเข้าไปดูมีอะไรให้วารุตาบ้างค่ะ นี่สองอัน1ยูโรนี่ค่ะสองอัน1ยูโรซื้อไปให้แฟนสักหน่อย นี่ซื้อไอ้ตัวนี้ดีกว่าสองอัน1ยูโร แฟนชอบกิน เดี๋ยวเราเอาไปทำปิ้งย่างกันค่ะ นี่ค่ะตัวนี้ ส่วนตัวนี้ก็สองอัน1ยูโรเอาไปด้วยกันค่ะ ไปเดินกันต่อเลยค่ะ วารุตาจะไปร้านโน้นไปซื้อแอปเปิลของเขาค่ะ ไม่ได้ไปซื้อตั้งนานคิดถึงแล้วค่ะ ผู้หญิงมุมนี้โอ้ยหุ่นดีมากๆเลยหุ่นสูงนี่ค่ะแอปเปิลเขาขายแบบนี้ ถุงละ2ยูโร50ไอถุง3ยูโรกิโลละ2ไอ2กิโลครึ่ง3ยูโรค่ะ มีSpargel ด้วยนะคะ มีรุ่นเล็ก มีสีเขียว มีรุ่นใหญ่ มีรุ่นเล็ก แล้วก็สตรอเบอรี่นี่ค่ะ สตรอเบอรี่สวยมาก ร้านนี้ข้าวของเขาค่อนข้างจะมีคุณภาพแล้วก็ราคาก็สูงตามคุณภาพด้วยนะคะ สตรอเบอรี่นี้นะคะ 2 อัน 5 ยูโรค่ะ ก็เป็นของที่มาจากสวนเลยนะคะ ก็วรุตาก็อยากให้เขาขายได้ค่ะคนนี้ Dankeschön, schön Wochenende นะ und schönen Feiertag. Tschüss. เดินต่อต้อนรับกับแสงแดดวันนี้ค่ะ บรอกโคลีเขาขายยังไงคะนี่วรุตาขอดูราคาเอาอันละ1ยูโรค่ะ เดี๋ยวเราไปดูร้านอื่นค่ะ เพราะว่า ร้านฝั่งนี้วรุตาไม่ค่อยเดินไม่ค่อยคุ้นค่ะ ไปกันเลยวันนี้ ท่ามกลางแสงแดด ร้านนี้จะขายขนมปังเยอะมากเลยนะคะ มีหลายชนิดหลายแบบหลายอย่าง เราก็มาค่ะ มาเข้ากันมุมนี้อุ้ยดูกล้วยไม้ สีสันสวยงาม สวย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 อุ้ยนี่ต้นไม้นี่ก็เยอะอุ้ยนี่ดอกฟักทองป๊าดไปเลยค่ะ วรุตาเจอกระเทียม1ยูโรขอซื้อ1อันค่ะ พริกหยวกวรุตาก็ซื้อมาค่ะ นี่คือ1ยูโรค่ะ ไปค่ะ เดินกันต่อเลยกำลังมองหาแตงโมแตงโมมีแต่ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ มาดูร้านนี้ มีอะไรให้วารุตาบ้าง อันนี้ผักเขาค่อนข้างที่จะมีน้อยโอ้โหดูร้านขายเสื้อผ้าเต็มไปหมดเลยค่ะ ร้านนี้ขายเมลอนลูกละ1ยูโรเดี๋ยวขอซื้อสักหน่อยค่ะ ได้อีกแล้วค่ะ2ตัว2ยูโรตัวละ1ยูโรเดี๋ยวเราไปลองกันที่บ้านกันนะคะแต่ซื้อแตงโมร้านนี้ดีกว่าค่ะ มันไม่ใหญ่มากเอาไปสักลูกค่ะรุตาซื้อแตงโมให้เขาเอาไปชั่งแล้วค่ะ กิโลละ80เซนแล้วก็นี่มีกล้วยตานีด้วยค่ะ กล้วยตานีนี่กิโลละ1ยูโร99เลยค่ะ Haben Sie schon gekauft? Ach so, weißt du, ich habe noch nie gekauft, ne?
Ist das zum Kochen oder Braten oder was, ne?
Oder zum Grillen oder was, ne?
Ich weiß nicht.
Ich weiß nicht, wie heißt von dies Bananen?
Sind Kochbananen.
Plantain, das ist Kochbananen?
Kochbananen.
Ah,
Ausschließlich für Afrikaner.
ach so, kochen?
Wir haben davon keine Ahnung, wir auch nicht.
Ach so,
Zum Kochen, ja.
ah, zum Kochen.
Kochen, das schmeckt nicht nach einer Wurst.
อ่า <laughs> ก็บอกว่าเป็นกล้วยที่ต้องเอาไปต้มนะคะ
Aber aus deinem Land muss auch kennen diese.
Ja, aber bei uns das ist vom Grillen. Grill. So mit so, aber nicht kochen.
Ach so, okay. Doch, das kocht man. Also, du kannst auch in Pfanne.
ก็บอกว่าเนี่ยเอาไปทอดคู่กับไข่อร่อยหูกิโลละ1ยูโร99วารุตาสนใจจังเลยนี่กล้วยอะไรคะเนี่ยเหมือนกล้วยตานีบ้านเราเลยค่ะ ก็บอกว่ามาจากที่ แอฟริกาตอนใต้ค่ะ ว้า ได้มาเช้า ได้มาแล้วค่ะ ไปลุยกันต่อเลยเดี๋ยวกล้วยไว้งานหน้าเดี๋ยวรุตาจะมาซื้อไปลองดูนะคะ ไปกันค่ะ ผักยังไม่ได้เลยวารุตาวันนี้ อันนี้ ปูนละ1ยูโร50 1ยูโร30รีบไปดูร้านนู้น ร้านขายของที่วารุตาเคยซื้อนูเดิลเคยซื้อน้ำผึ้ง มีอะไรมั่งคะเนี่ย เขาเพิ่งมาตั้งค่ะ ไปก่อน ไปลุยกันก่อน หาผัก เดี๋ยวนี้ก็แพงขึ้นทุกวันเลยนะคะ ข้าวของ เดินกันค่ะ วันนี้วารุตาส่วนใหญ่ก็ได้แต่ผลไม้ค่ะ อะโวคาโดก็แพง อากาศยิ่งร้อน เสื้อผ้าก็ยิ่งมีเยอะค่ะ มีชุดเด็กน่ารักจังเลยค่ะนี่ เดี๋ยวขอมาดูผักปาปริก้า มะนาววารุตาก็ไม่มีแล้ว เดี๋ยวขอดูก่อนนี่ผักชีวันนี้ไม่มีเลยค่ะ มีแต่ใบมิ้นท์ค่ะวารุตาขอซื้อแตงกวาหน่อยค่ะ กิโลละ1ยูโร50ค่ะ พริกนะคะ กิโลละ2ยูโรค่ะ นี่เหลืองเขียวแดงเต็มไปหมดเลยค่ะ เดินกันต่อเลยค่ะ กับบรรยากาศที่เป็นแบบนี้ข้าวของมีเยอะเลยค่ะ มีหมวกมีรองเท้ามีเสื้อผ้าเยอะแยะ วรุตาได้แตงโมแล้วนะคะ เมื่อกี้4ยูโร30ค่ะ4ยูโร30เซนต์ อยากได้มะนาวหามะนาวโดนใจไม่ได้เลยค่ะ ดูร้านนู้น เดี๋ยวขอดูร้านนี้หน่อยค่ะนี่เดี๋ยวซื้อมะนาวเขาสักหน่อย มะนาวนี่นะคะลีเมตนะคะ8ลูก1ยูโรค่ะ เดี๋ยวรุตาขอเลือกหน่อยค่ะ เขียวไปหมดน่าซื้อค่ะ อันนี้50เซนพร้อมที่จะเอาไปปลูกได้เลยนะคะ ใครตอนนี้มีสวนรีบเอาไปปลูกเลยนะคะ ส่วนตัวนี้เปเตอร์ซีเลียนนะคะ1ยูโร มินส์ก็1ยูโรค่ะ ไปเดินต่อกันอีกสักหน่อยค่ะวรุตาจะไปดูร้านผักร้านนู้น ผู้คนก็ เริ่มมากันเยอะแล้วนะคะวรุตาก็เริ่มหนักค่ะ รุตาจะไปดูผักร้านนู้นนะคะ นู้นค่ะ ร้านนู้นเขามีอะไรบ้าง อะโวคาโดแพงมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ลูกละ99เซนต์ทีเดียวรุตาเจอแมนดารินกิโลละ79เซนต์ขอซื้อสักหน่อยค่ะรุตาเอาดอก กระหล่ำไป1ดอก ดอกละ1ยูโรไปค่ะ รีบกลับบ้านกันเลยของเต็มรถแล้วค่ะ งานนี้ต้องกลับแล้วค่ะ เพราะว่า เยอะมาก ของเต็มไปหมดแล้วค่ะ ร้านนี้ร้านขายเสื้อผ้าไปค่ะ วันนี้กลับบ้านกันได้แล้วนะคะ ทั้งส้มทั้งแอปเปิลทั้งแตงโม เต็มไปหมดแล้วค่ะ ร้านใหม่นี้นะคะ เขาไม่ค่อยจะเขียนราคาสินค้าสักเท่าไหร่โอ้ยร้านนู้นคนซื้อกันตรึมเลยค่ะ ช่วงหน้าร้อนแบบนี้ใครมีอะไรก็เอามาขายที่บ้านเหลือเฟือก็เอามาค่ะ เสื้อผ้านี้ค่ะ ไปค่ะ กลับบ้านกัน นี่คือของวารุตาเต็มอีกแล้วค่ะ แล้วมีแต่ของหนักๆนะคะ แอปเปิลมีอะไรหนักทั้งนั้นอ้าววารุตาลืมต้องไปซื้อมันฝรั่งอีก3ยูโร50 1กระสอบ อุ้ยแล้ววารุตาจะถือยังไงคะเนี่ย วารุตาซื้อมันฝรั่งนี่ค่ะ3ยูโร50ค่ะ ไปกันเลยกลับบ้านกันได้แล้วค่ะ ล้นครับล้นแขวนหูวารุตาวันนี้สุดๆหนักมากๆเลยค่ะ กลับบ้านกันได้แล้ว วันนี้เต็มจริงๆเลยค่ะ แล้วก็หนักมากด้วย เพราะว่าอย่างเช่นไอ้มันฝรั่งตัวนี้นะคะ ถ้าวรุตาซื้อในห้างอุ้ยบาดเจ็บ เลือดไหลเลย วันนี้มาซื้อของเลือดไหลเลยค่ะ สงสัยไปครูดกับซิป ไม่เป็นไรค่ะ Kartoffeln นี้นะคะ ราคาจะถูกกว่าในห้างครึ่งต่อครึ่งกันเลยค่ะ วันนี้ช้อปปิ้งจนมือเจ็บเมื่อกี้วารุตาไปครูดกับซิปค่ะ ก็เจ็บเลยไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยว โทรไปบอกแฟนแล้วนะคะ ให้มารับค่ะ เขาบอกว่าตังค์เธอหมดกระเป๋าแล้วเหรอ เพราะว่าวันนี้วรุตาเดินซื้อของนานมากค่ะ ปกติเสร็จไปตั้งนานแล้วนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ อากาศดีก็อยากเดินอยู่ข้างนอกนานๆ ก็เป็นแบบนี้ เดี๋ยวเจอกับวารุตาที่บ้านนะคะ ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับวารุตาด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เลือดไหลถูหนังวารุตาไปเลยค่ะเนี่ยหนัง โอ้ยนี่ซับเลือดโอ้ยวันนี้ มาจ่ายของบาดเจ็บค่ะบาดเจ็บ